สองเป็นห้า
อืม
เป็นหกสิบสี่ เก้ายกกำลังสอง
อ่ะท่องได้เลย
สิบยกกำลังสองเป็นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดยกกำลังสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด สิบสองยกกำลังสอง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สิบสามยกกำลังสองหนึ่งร้อยหกสิบเก้า
สี่ยกกำลังสองเท่ากับหก
หก ห้ายกกำลังสองหนึ่งร้อย เป็นสองร้อยยี่สิบห้า สิบหกยกกำลังสอง สองร้อยห้าสิบหก สิบเจ็ดยกกำลังสองสองร้อยแปดสิบเก้า
สิบยกกำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดยกกำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อย
แปดสิบแปดยกกำลังสอง
กำลังสอง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่
เก้า
สอง
กำลังสอง
สาม
สามร้อย
หนึ่งร้อยหกสิบเก้า สี่ยกกำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบหกสิบห้ายกกำลังสองเท่ากับสองร้อยยี่สิบห้าสิบหกยกกำลังสองเท่ากับสองร้อยห้าสิบหกเจ็ดยกกำลังสองเท่ากับสองร้อยแปดสิบเก้าแปดยกกำลังสองเท่ากับสามร้อยยี่สิบสี่เก้ายกกำลังสองเท่ากับสามร้อยหกสิบเอ็ดยี่สิบยกกำลังสองเท่ากับสี่ร้อย
เลย
สองเป็น ศูนย์ ยกกำลังสอง ศูนย์ยกกำลังสองกับศูนย์ หนึ่งยกกำลังสองได้กับหนึ่ง สองยกกำลังสองกับสี่